แล้วนะครับ นี่ นี่จะเป็นตัว วี อาร์ MetaQuest สอง นะครับ ของเพิ่งเข้ามาเลย ตัวนี้จะมีพร้อมที่ปิดตรงนี้กันตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะมีตัวเชื่อมด้านหลังเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้รัดหัว ตัวนี้ตัวใหม่เลย นี่เห็นไหมใหม่มาก ดู ดู แล้วก็จะมีจอย จอยก็จะมีเป็นตัวใส่ตัวนี้ให้แล้วนะครับ นี่เป็นซิลิโคนอัปเกรดเต็มที่ กันรอบเครื่องเลย ตัวนี้ นี่แล้วก็จอใสๆ เดี๋ยวเปิดจอให้ดูปึ๊บ นี่หักขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ดึงอันนี้ออก สมมติเราจะเล่นใช่ไหม เราก็ดึงตัวนี้ออกปึ๊บ นี่เห็นไหมใส่กิ๊บเปิดอีกข้างหนึ่งเอาออกยากแท้เออนี่เห็นไหมใส่กิ๊บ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 ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใครอยู่เชียงใหม่ก็มาลองเล่นได้นะโอเคปึ้มปึ้ม MetaQuest สอง พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับ Markphone Markphone